สู่ความสำเร็จในการเทรดนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเรื่องการบริหารเงินในการเข้าซื้อนะฮะหรือการบริหารเงินในการ ถือนั่นแหละนะฮะคือบางทีในการเข้าซื้อเนี่ยนะครับ หลายคนมีปัญหาว่าพอซื้อแล้วเนี่ย ได้ราคาแพงนะครับบางคน พอรอซื้อที่แนวรับปรากฏว่าหุ้นไม่ลงมาให้ซื้อนะครับกลายว่าตกรถนะครับหรือบางคนซื้อแล้วเนี่ยราคาร่วงลงไปอีกนะครับก็เลยได้ราคาแพงนะครับกลายเป็นว่า ต้นทุนสูงนะครับดังนั้นนี่อันนี้เป็นเทคนิคในการบริหารเงินในการเข้าซื้อนะครับก็อาจจะแบ่งไม้ซื้อเป็นสามไม้ก็ได้นะครับไม้แรก ก็เป็นไม้การตกรถนะครับก็คือ ซื้อในราคาที่มันย่อๆลงมาแล้วมันไม่ไม่ลงต่อนะครับก็ซื้อไปก่อนหนึ่งไม้ ก็สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รอซื้อที่แนวรับนะครับ แล้วก็เผื่อเงินเหลือไว้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาไว้ซื้อที่ ราคา ตอนที่มันร่วงลงมาหรือว่าปรับตัวขึ้นไปจากแนวรับนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่จะเข้าซื้อ ในหุ้นตัวนั้นนะครับหุ้น A สมมติหุ้น A หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็แบ่งเป็นสามไม้ไม้ที่หนึ่ง นะครับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราจะซื้อหุ้น A หนึ่งร้อยบาท ไม้ที่หนึ่งเราซื้อไปยี่สิบห้าบาท ไม้ที่สองซื้อหกสิบบาท ไม้ที่สามนะครับซื้ออีกสิบห้าบาท ก็จะซื้อได้ครบหนึ่งร้อยบาท นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือวิธีการแบ่งไม้เข้าซื้อนะฮะ การขายก็เช่นกันนะครับการขายเราก็สามารถที่จะ แบ่งขายได้นะครับอย่างเช่นว่า แนวต้านที่หนึ่งแนวต้านที่สองแนวต้านที่สามนะครับเราก็สามารถขายนะครับ แนวต้านที่หนึ่งขาย สิบเปอร์เซ็นต์ แนวต้านที่สองขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แนวต้านที่สามนะครับขายอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมี กำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าการ money management ทั้งในเรื่องการซื้อการถือการขายนะครับสำคัญมากในการบริหารพอร์ตของเรา นะครับ อันที่สองนะครับ ต้องมี stop loss ทุกครั้งนะครับในการเข้าซื้อหุ้น ก่อนเข้าซื้อนะครับเรื่องแรกที่คุณต้องมีนะครับก็คือต้องมี stop loss นะครับ ไม่ว่าคุณจะไล่ราคาหรือว่าซื้อที่ราคา ที่แนวรับก็ตามนะครับ stop loss ต้องชัดเจนนะครับ ข้อสามนะครับเมื่อราคาลงมาถึงจุด stop loss นะครับห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามต่อรองเรื่องห้ามยกเลิกห้าม bias เด็ดขาดนะครับถึง stop loss นะครับต้องโยนซ้ายไม่ลังเลนะฮะ โยนซ้ายไปเลยนะครับอย่ากลัวที่จะขาดทุนน้อยนะฮะ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ stop loss เนี่ยมันจะประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละนะฮะอย่าไปกลัวที่จะขาดทุนประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า นะครับถ้าเราปล่อยให้มันหลุด stop loss ไปเนี่ยเราจะขาดทุนมากกว่านั้นเยอะ นะครับ สี่ อย่าซื้อขายเกินตัวนะครับ ก็คือ overtrade นั่นแหละนะฮะ overtrade หมายความว่าเราอย่าซื้อขายหุ้นตัวนั้นนะครับ เกินความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เราตั้งเป้าไว้จะซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับหนึ่งร้อยบาทครับ ซื้อครบแล้วเราต้องไม่ซื้อเพิ่มนะครับ ต่อให้เราอยากซื้อเพิ่มเพราะราคามันลงก็ห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับ อันที่สองนะครับ เรามีเงินอยู่แค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ให้เราซื้อหุ้นแค่หนึ่งร้อยบาทก็พอนะครับ อย่ามีเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วไปซื้อหุ้นสองร้อยบาทนะครับ โดยอีกหนึ่งร้อยบาทเนี่ยไปเอาบัญชี Margin มาซื้อครับ เพราะบัญชี Margin เนี่ยถ้าเราบริหารไม่ดีเนี่ยมันก็ดาบสองคมนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้ โดยที่ทำให้ขาดทุนได้มากและขาดทุนได้เร็วด้วยนะครับ ข้อห้า อันนี้สำคัญหลายๆคนเป็นนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นบ่อยนะครับ ข้อห้านะฮะก็คืออย่าปล่อยให้หุ้นที่กำไรกลายเป็นขาดทุนนะครับ เพราะอะไรนะฮะมันจะทำให้เราขาดความมั่นใจนะฮะถือหุ้นกำไรอยู่นะครับ หุ้นกำไรอยู่ เข้าซื้อตรงนี้นะครับ แล้วมันขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วมันลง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 มานะครับ ลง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 มา ถ้าเราขายตรงเนี้ยโอเคนะครับ ขายก่อนที่มันราคาจะลงมาเท่าทุนเนี่ย เราจะเสมอตัวนะครับ แต่ถ้าเราขายต่ำกว่าราคาที่เราซื้อ หรือว่าขายขายต่ำกว่าราคาที่เราซื้อเนี่ย ตรงนี้จะขาดทุน แน่นอนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ข้อห้าเนี่ย มันเกิดขึ้นกับเรานะครับ มันจะทำให้เราเครียดมากกว่าซื้อหุ้นแล้วหุ้นมันลงอีก เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเคยถือหุ้นที่มันกำไรเนี่ย แล้วคุณไม่ขายเนี่ยนะฮะ แน่นอนมันจะทำให้คุณติดดอยยาวนะครับ ถ้าเกิดหุ้นมันลงต่อนะ สังเกตคนที่ติดดอยนะครับ ไม่ใช่ซื้อหุ้นแล้วลงเลยนะ เพราะถ้าเกิดคนที่ซื้อแล้วลงเลยเนี่ย เขาจะขายตอนที่ติด stop loss คนส่วนใหญ่ที่ติดดอยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่ซื้อหุ้นแล้วหุ้นมันขึ้น ขึ้นแล้วลงมาแล้วก็ไม่ได้ขายที่ได้กำไรนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันจะกลับขึ้นไปต่อ ปรากฏว่ามันลงแล้วลงเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นชาวดอยโดยปริยายนะฮะอันนี้ก็จะทำให้เราเสียความมั่นใจไปเยอะนะครับ ข้อห้านะฮะข้อหกนะครับ เมื่อมีกำไรต้องยก stop loss ขึ้นไปนะครับ ก็คือทำ trailing stop นั่นแหละนะฮะก็คือเมื่อทุกครั้งที่ราคาหุ้นมันขึ้นไปเนี่ย การถือ run trend นะฮะ stop loss เราต้องสูงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะปิดในส่วนของประตูขาดทุนนะฮะ ก็คือยิ่งยกยิ่งสูงขึ้นไปเราก็ต้องยก stop loss ตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้เรียกว่าทำ trailing stop นะครับ ก็คือยก stop loss ขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดการขาดทุนถ้าเกิดราคาหุ้นมันร่วงลงมาครับ ข้อเจ็ด อย่าเริ่มหรือเทรดก่อนเห็นแนวโน้มนะฮะ ก็คือหุ้นที่มันเป็น sideway นะฮะ ถ้าเราไม่ใช่เงินคนที่ถือหุ้นแบบยาวๆ ชอบถือหุ้นแบบ ราคาชอบซื้อหุ้นแบบสะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าเงินแบบเย็นเจี๊ยบแบบถึงขนาดแช่ตู้เย็นมาเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปซื้อหุ้น ช่วงที่มันเป็น accumulate นะครับ ก็คือช่วงที่มัน sideway นั่นแหละนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีแนวโน้มนะฮะ เพราะหุ้นที่เป็นช่วง sideway เนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่ามัน sideway เพื่อจะเป็น sideway up หรือ sideway down นะฮะ เราซื้อตอน sideway ไม่ใช่ว่าราคาจะถูกที่สุดนะ sideway มันอาจจะเป็น sideway เพื่อลงต่อ หรือว่า sideway เพื่อขึ้นก็ได้นะครับ เป็นได้ทั้งสองทางนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมันยังไม่มีแนวโน้มนะครับ ว่ามันจะขึ้นนะครับ เราก็ไม่ควรเข้าไปซื้อ นะ ความหมายของข้อเจ็ด ข้อแปดนะครับ ถ้าไม่แน่ใจในทิศทางหรือว่าไม่แน่ใจว่าตลาดจะเป็นทิศทางใดเนี่ยให้อยู่เฉยๆนะ ก็คือทุกครั้งที่เราแบบซื้อซื้อหุ้นไปแล้ว หรือว่า เรากำลังจะเข้าซื้อเนี่ย ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าตลาดมันจะขึ้นหรือลง หรือว่าหุ้นตัวนั้นมันจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันคลุมเครือคลุมเครืออยู่ นะฮะยังไม่ต้องลงทุนนะ หรือบางทีเรามีหุ้นอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจว่าตลาดจะลงหรือขึ้นเนี่ย อย่าถือแบบเสี่ยงดวงนะครับ ยอมขายนะครับ ขาดทุนนิดหน่อย หรือว่าเสมอตัว หรือว่ากำไรนิดหน่อย ออกมาดูท่าทีก่อนก็ได้นะครับ ดีกว่าที่ จะให้ความคลุมเครือมาทำร้ายเรา และทำให้เราขาดทุนในวันที่มันชัดเจนนะฮะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจ ถ้าเกิดไม่แน่ใจในหุ้นตัวไหนนะครับ ขาย นะ ถือแล้วไม่สบายใจ ถือแล้วแบบมันรู้สึกแบบเครียดนะครับ ขายเถอะนะ ขาดทุนน้อย ขาดทุน นิดหน่อยนะครับ ขายออกมานะฮะ อย่าถือแบบเสี่ยงดวงนะครับ ข้อเก้า ให้หลีกเลี่ยงหุ้นสภาพคล่องต่ำ หุ้นสภาพคล่องต่ำคืออะไร หุ้นสภาพคล่องต่ำหมายความว่าหุ้นที่มันมีการซื้อขายแบบน้อยๆนะฮะ แต่ว่าขึ้นเยอะๆ อย่างเช่นหุ้นบางตัวเนี่ยซื้อขายแต่ช่องประมาณ สองร้อย สามร้อย อย่างเงี้ย นะฮะ ถ้าเราเห็นเรา เรา เราจะเห็นนะครับ ถ้าเราดู Top Gainer นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีหุ้นที่มันแบบขึ้นเยอะๆ บางตัวที่มันซื้อขายกันแค่หลักร้อยหุ้นเนี่ย นะฮะ แล้วมันขึ้นไปแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้หุ้นแบบเนี้ยเราควรจะหลีกเลี่ยงครับ เพราะอะไร เพราะว่าต่อให้คุณซื้อได้ราคาถูกคุณก็ขายไม่ได้ เพราะอะไร ไม่มีใครรับซื้อไง นะ ซื้อมา ต่อให้มันขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณ ไปตั้งราคาซื้อ มาสัก สองหมื่น หุ้น แต่วอลุ่มซื้อขายมันต่ำวันละพันนะครับ วันละพันคือช่องละร้อยอย่างเงี้ย สมมุติช่องละร้อย คุณมีหมื่นหุ้นมันลงไปสามสิบ มันขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะขายคุณก็ ขายออกมาทีละร้อย พอขายออกมาทีละร้อยมันก็ไม่ได้ราคานะครับ พอไม่ได้ราคาแต่ตอนที่มันลงนี่สิ ลงคุณออกไม่ได้ต่างหาก เพราะว่า พอมันลงมันก็ลงพรวดพรวดพรวดใช่ไหม แล้วออกออกไม่ได้เพราะมันรับแค่ร้อยร้อยหุ้นอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเรามีเยอะเกินเราขายไม่ออกนะครับ เราก็จะขาดทุนหนักนะครับ โดนขัง ข้อสิบ การกระจายความเสี่ยงถือหุ้นนะครับ ไม่เกิน สามถึงห้า ตัวนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ สำหรับคนที่มีหุ้นสำหรับคนที่มีเงินน้อยๆนะ การกระจายความเสี่ยงซื้อหุ้นเนี่ยคุณไม่ควรจะมีเกินสามหรือห้าตัวนะครับห้าตัวนี่คือมากสุด นะครับแล้วก็มีประมาณสามตัวนี่คือน้อยสุด นะฮะนั่นหมายความว่า สามตัวเนี้ย คุณซื้อหุ้นเนี่ยคุณควรจะกระจาย อ่าสามถึงห้าตัวเนี้ยคุณควรจะกระจายเป็นหุ้นคนละ sector นะฮะไม่ใช่ว่า มีหุ้นในพอร์ตตามอาจารย์บอกเป๊ะเลยสามตัว แต่เป็น sector เดียวกันหมดเลย sector เดียวกันหมายความว่าไงอย่างเช่น สามตัวที่คุณมีปรากฏว่ามีอะไร ตัวนี้มันเป็นเหล็กทั้งสามตัวนะครับ เนี่ย แบบนี้ก็เสี่ยงนะครับเพราะว่าเวลามันลงเวลามันขึ้นเนี่ยกลุ่มทั้งกลุ่มเนี่ย มันจะขึ้นลงแบบทั้งกลุ่มมันจะไม่ขึ้นตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ หรือบางทีคุณบอกว่าเฮ้ยมีสามตัวก็จริงแต่คุณซัดแบบโอ้โห ซื้ออะไรอ่ะซื้อ ไอ ที ดี อย่างเงี้ย ไอ ที ดี พี แอล อี เอ็น ดับเบิลยู อาร์ อย่างเงี้ยอ่า ไอ้สามตัวเนี้ย มันคือหุ้นกลุ่ม sector ก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างใช่ป่ะ construction เวลามันขึ้นลงมันก็จะไปด้วยกันหมดนะฮะ ดังนั้นเวลาเราซื้อหุ้นกระจายความเสี่ยง สามถึงห้า ตัวเนี่ยการซื้อหุ้นมันควรจะเป็นแยก sector นะครับอย่างเอาเราอยากมีเหล็กตัวหนึ่งเราก็เลือกดูเอาในเหล็กเนี่ยตัวไหนมันขึ้นดีที่สุดอ่าสมมติเราเลือกเหล็กเราเอาเอาทั้งตัวเอาแซมเอา สามชายสตีลอ้าว แล้วเป็นผู้นำช่วงนี้ถ้าเป็นผู้นำก่อสร้างเราควรจะเอาตัวไหนดีเอาเอา ไอ ที ดี แล้วกันได้งานเยอะดีอ่าเราซื้อ ไอ ที ดี ได้สองตัวแล้วอ่าไปดูกลุ่มอื่นอีกไปดูกลุ่มอ่า property กลุ่มอสังหาอยากได้ตัวไหนดีอ่าช่วงนี้ตัวไหนมันวิ่งดีๆนะเอาเอาไมด้าแล้วกัน ไมด้ากำลังจะขึ้น เพราะว่าอาจจะโดนเทคอะไรเงี้ย ได้สามแล้วอ้าวเหลืออีกสองตัวจะเอาอะไรดี อ่าไปซื้อกลุ่มหุ้นอ่ะดู leasing แล้วกัน leasing ช่วงนี้เอาอะไรดีนะเอาสวัสด์แล้วกันสวัสด์เป็นผู้นำช่วงนี้ซื้อสวัสด์แล้วกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเวลาคุณเนี่ยคุณก็จะมีหุ้น สามถึงห้า ตัวคุณก็จะมีแยกกลุ่มกันนะครับแน่นอนว่า ไอ้กลุ่มที่มันเล่นเนี่ยมันจะสลับเวียนกันมันจะไม่เล่นพร้อมกันทุกกลุ่มหรอกนะครับเวลามันเล่นพร้อมกันทุกเวลามันเล่นเนี่ยมันก็จะทำให้หุ้นของเราเนี่ยในพอร์ตเนี่ยอย่างน้อยมันจะมีตัวที่ขึ้นนะครับ อย่างน้อยมันจะมีตัวที่ขึ้นพอมันสลับปรับเปลี่ยนได้เป็นตัวอื่นเราก็สามารถที่จะรับเพิ่มในส่วนของตัวที่มันราคามันย่อลงมาได้นะครับแต่เราก็จะมีหุ้นขายในกลุ่มที่มันเล่นนะฮะนี่คือไอเดียเวลาเราซื้อหุ้นเข้าพอร์ตนะครับก็ไม่ควรจะซื้อเป็นหุ้นกลุ่มเดียวกันหลายๆตัวนะฮะให้ไปเลือกกลุ่มที่ไปเลือกหนึ่งกลุ่มก็มีสักตัวสองตัวก็พอนะครับในในในสามถึงห้าตัวเนี่ยอาจจะมีแค่ตัวเดียวนะครับแล้วไปเลือกตัวที่มันเป็นผู้นำนะครับเราก็จะ มีหุ้นขายตอนที่หุ้นมันขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเงินซื้อตอนที่หุ้นมันลงนะครับ มีสติอยู่ตลอดนะครับในการซื้อขายนะครับ อย่า panic sell panic buy นะครับ ให้มีเหตุผลนะครับ การซื้อขายต้องยืนยันด้วยกราฟเท่านั้นนะครับ การซื้อหุ้นเพียงเพื่อหวังปันผลบางครั้งอาจได้ไม่คุ้มเสียนะ คือบางทีบางคนนะฮะเห็นว่ามันปันผลเยอะๆเงี้ยแล้วก็ไปไล่ซื้อ ปรากฏว่า ขาดทุนตั้งแต่วันที่ไล่ซื้อยังไม่ปันผลด้วยซ้ำเพราะอะไร เพราะว่าเวลามันปันผลเนี่ยไอ้คนที่รู้อยู่แล้วคือคนวงในเขาจะรู้อยู่แล้วว่าหุ้นมันจะขึ้นไปเท่าไหร่จะปันผลเท่าไหร่เขารู้อยู่แล้วนะครับ พอเขารู้ว่ามันจะขึ้นปันผลเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะไล่ราคารอแล้วนะฮะซื้อรอ พอเขาซื้อรอเสร็จเราก็ไปไล่ราคาตามเขาโดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยนะฮะเราก็จะโดนเทของใส่มือนะครับ ขาดทุนตั้งแต่ตอนซื้อแล้ว พอซื้อเสร็จนะครับ มันปันผลเสร็จราคามันก็ไดลูทอีกเท่ากับราคาที่ปันเท่ากับเงินที่มันปันนั่นแหละ ปรากฏว่าขาดทุนสองเด้งนะฮะดังนั้นใครที่จะซื้อหุ้นเพื่อเอาปันผลเนี่ยต้องระวังให้ดีนะ ว่าปันผลที่ได้กับกำไร กับสิ่งที่เราจะลงทุนเข้าไปซื้อเนี่ยมันจะคุ้มกันไหมนะครับ บางทีเราอาจจะขาดทุนมากกว่า ปันผลที่มันให้เราก็ได้นะฮะ สิบสามนะครับ ขาลงห้ามซื้อเฉลี่ยนะครับ นี่ก็อธิบายไปแล้วนะครับ ห้ามซื้อหุ้นเฉลี่ยขาลงนะครับ เพราะอะไร ข้อสิบสี่ นะครับ ในพอร์ตจะต้องมีเงินฉุกเฉินไว้เสมอ นั่นหมายความว่าอย่าเอาเงินสดไปซื้อหุ้นจนหมดนะครับ ให้เหลือหุ้นให้เหลือเงินสดไว้บ้างนะครับ เวลาหุ้นลงเราจะได้ซื้อ นะฮะ อย่างน้อยก็มีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พอร์ตนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนในพอร์ตนะครับ อย่าซื้อจนหมดนะฮะ เหลือเงินไว้สำรองไว้บ้างสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดจะได้ซื้อนะครับ อย่าขายหมูบ่อยๆนะฮะ อย่าขายหมูบ่อยๆ นั่นหมายความว่า เวลาเรา ขายนะครับ อย่าขายแบบเท่าเดิมเท่าเดิมนะฮะ อย่างเช่นเราเคยขายได้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อย พอได้กำไรอีกห้าร้อยก็ขายอีกแล้วห้าร้อย นะครับ การฝึกขายหมูที่ถูกต้องก็คือขนาดหมูมันต้องใหญ่ขึ้นนะครับ ขายไปเถอะนะครับ ขายหมูแต่ว่าต้องใหญ่ขึ้นนะฮะ อย่าขายหมูตัวเท่าๆเดิมตลอดนะครับ เพราะว่ามันไม่เกิดพัฒนาการนะครับ แล้วมันก็ไม่ทำให้ cash flow หรือว่าเงินที่เราได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากนักนะฮะ ให้ฝึกขายด้วยการที่ ขยับ ขนาดหมูให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ข้อสิบหก อย่าซื้อขายบ่อยเกินไปนะครับ บางคนซื้อๆขายขายซื้อๆขายนะครับ หนึ่งช่องก็ขาย สองช่องก็ขาย ปรากฏว่า พอมันวิ่งมันวิ่งทีเดียว สี่ห้า ช่องเงี้ย กลายว่าไปไล่ราคาก็ขาดทุนติดดอยเงี้ยเป็นต้น หรือบางทีซื้อขายหนึ่งช่องเนี่ยกำไรได้มันนิดเดียวนะครับ ส่วนค่า เราไปซื้อขายบ่อยๆเนี่ยนะครับเงินส่วนใหญ่มันก็จะตกไปเป็นค่าคอมนะครับดังนั้นคนที่ชอบซื้อซื้อขายขายบ่อยๆก็ต้องไปหาโบรกที่มีค่าคอมถูกๆนะครับซึ่งผมก็มีแนะนำไปนะครับของ ซี จี เอส ของอ่าของ Country Group นะครับตัวค่าคอมเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สำหรับคนชอบซิ่งนะครับขายบ่อยซื้อบ่อยไปสมัครโบรกนี้นะฮะคุ้มแน่นอน นะครับค่าคอมถูกมากนะครับเอาไว้ซื้อขายเล่น day trade หรือว่าซื้อซื้อขายขายนะครับรายละเอียดก็มีอยู่ในโน้ตห้องนะก็มีให้ไปกรอกรายละเอียดเดี๋ยวจะมีมาโทรไป นะอันนี้ผมก็ไปขอเข้ามานะครับเขาก็ให้มาที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า นะครับให้พวกเราไปเทรด เล่น ซิ่งกันนะครับ ข้อสิบเจ็ด ตอนเทรดนะครับเราต้องห้ามมีอารมณ์ไปเกี่ยวข้องนะฮะ ห้ามรักหุ้นเด็ดขาดนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยหุ้นตัวนี้อยู่ด้วยกันมานานเกิดความผูกพันไม่อยากขายนะครับราคาตัดลงแล้วก็ไม่ยอมขายนะครับด้วยความที่ว่าเป็นหุ้นคู่บุญกำได้กำไรมาตลอดเลยซื้อรอบนี้มันจะลงไม่เป็นไรหรอกกลายเป็นว่าไบแอดนะ ห้ามมีอารมณ์มาเกี่ยวข้องในการซื้อขายเด็ดขาดนะครับถึงแนวรับก็รับถึงแนวขายต้องขายนะครับถ้ามันหลุดแนวต้องขายทิ้งนะครับหรือว่าถ้ามันลงมาแล้วมันไม่หลุดก็ต้องกล้าซื้อนะครับ สิบแปด อย่าซื้อหุ้นอย่าซื้อหุ้นเพราะคิดว่าราคามันต่ำแล้วนะฮะในหุ้นขาลงมักจะมีราคาที่ลงที่ลงไปอีกเรื่อยๆนะครับคือต่ำก็มีถูกยังมีถูกกว่านะฮะ sell ยังมีโคตร sell นะฮะดังนั้นหุ้นขาลงก็จะลงมาจนเราต้องร้องขอชีวิตนะครับ อย่าซื้อหุ้นเพราะคิดว่ามันถูกแล้วให้ดูกราฟเป็นหลักนะฮะซื้อที่แนวรับที่รับอยู่เท่านั้น ถ้ารับไม่อยู่ก็ไปดูแนวถัดไปนะไม่ต้องรีบ จังหวะการเข้าซื้อที่ดีที่สุดนะครับจังหวะการเข้าซื้อที่ดีที่สุดต้องมีปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามันขึ้นนะครับมันขึ้น ต้องเป็นขึ้นแบบมี volume สนับสนุนนะครับก็คือขึ้นแบบ ถ้าเราไปดูจะซื้อ breakout นะครับ breakout ต้องมี breakout แบบที่มี volume สนับสนุนหรือว่าการ sell นะครับการขายเนี่ยการลงก็ต้องลงแบบมี volume สนับสนุนนะครับเราถึงจะขาย ซึ่งบางทีนะครับเนื่องจากว่ารายใหญ่ก็ทำราคาอยู่บางทีก็ตบราคาลงมาแบบชั่วคราว ปริมาณหุ้นมันก็น้อยนะครับ volume ไม่มีเลยแต่ว่าลงแรง นะครับอย่างนี้เราก็ซื้อเพิ่มนะครับไม่ใช่ขายนะจากจากแทนที่เราจะขายเพราะว่ามันลงมาเราต้องซื้อนะฮะ ทีนี้เราก็ต้องฝึกสังเกตว่าการที่เราจะซื้อหรือขายนะครับว่าราคามันลงหรือขึ้นจริงๆเนี่ยมันต้องมี volume สนับสนุนนะฮะข้อยี่สิบ ยอมรับการขาดทุนนะก็คือ cut loss หรือว่า stop loss เนี่ยขายไปแล้วก็นะครับต้องต้องยอมรับได้นะอันนี้เป็นคือบางคนเป็นลักษณะที่แบบเอ้ยพอขายแล้วแบบ อารมณ์มันขึ้นเนี่ยคืออยากเอาคืนอยากเอาคืนอยากเอาคืน แล้วก็ทบเงินเข้าไปนะครับพอขายเสร็จราคามันลงมาขายแล้วเนี่ยแล้วก็ไปซื้อคืนโดยที่ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรชัดเจนเอาเงินทบเข้าไปอีกคิดว่าเดี๋ยวมันขึ้นมาจะได้เท่าเดิมปรากฏว่าทบเข้าไปก็ขาดทุนอีกเพราะมันลงต่ออย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ซื้อเข้าว่าแบบประมาณว่าหน้ามืดอ่ะหน้ามืดแบบอยากได้คืนอยากได้คืนเสร็จก็ทุ่ม ทบเข้าไปก็เจ็บนะฮะ ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ เมื่อตัดสินใจแล้วนะครับจะซื้อหรือขายก็ต้องทำตามแผนนะอย่างแผนเขียนว่า เนี่ยถ้าเกิดมันมาถึงแนวต้านตรงเนี้ยที่มันเป็นแนวต้านสำคัญเนี่ยเราจะขายออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องขายนะ ถ้าแผนว่าขายคือต้องขายนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอถึงแล้วราคามันเบรกขึ้นไปแล้วไม่ขาย แล้วพอไม่ขายเสร็จราคามันยืนไม่ได้มันทะลุลงมาแล้วมัน ลงหนักอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ทำให้ขาดทุนได้นะครับดังนั้นเมื่อมีแผนแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำตามแผนนะครับ ข้อยี่สิบสอง อย่ายึดติดราคาในอดีตนะฮะ หุ้นบางตัวมันเคยแพงนะแต่ก็ใช่ว่าราคามันจะกลับไปที่เดิมนะครับหุ้นบางตัวมันเคยแพงอย่างเช่นสามารถอย่างเงี้ยนะฮะสามารถในอดีตราคาเคยหกสิบห้าบาทนะครับในปัจจุบันเนี่ยราคาจะขึ้นไปสิบบาทยังโอ้โหหนักหน่วง กว่าจะขึ้นได้เข็นกันแล้วเข็นกันอีกซื้อมาตั้งหลายวันไม่ยอมขึ้นสักที ย่ำอยู่นั่นแหละนะครับสิบบาทสิบบาทเก้าบาทห้าสิบอะไรเงี้ยย่ำไปย่ำมาย่ำอยู่ตรงนี้กว่าจะขึ้นนะฮะมันก็อาจจะไม่ขึ้นก็ได้หรือมันอาจจะขึ้นไปที่หกสิบห้าบาทก็ได้ก็ไม่มีอะไรการันตีได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องเล่นตามกราฟนะฮะอย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยมันเคยแพงเราต้องซื้อซื้อเพื่อที่จะไปขายที่แพงเท่าเดิมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าธุรกิจมันเปลี่ยน มีการ disruption ในเรื่องของธุรกิจที่เคยทำอยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะกลับไปราคาเดิมได้ก็ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะฮะ ข้อยี่สิบสามนะครับรักษาวินัยนะฮะต้องเชื่อในสัญญาณเทคนิค กราฟบอกว่าขายนะครับหลุดแนวก็ต้องขายกราฟบอกว่าซื้อถึงแนวรับแล้วมันไม่หลุดก็ต้องซื้อนะฮะ อย่าซื้อขายหุ้นถ้ายังไม่มีสัญญาณแสดงว่าแนวโน้มเปลี่ยนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับตราบใดที่ ยังไม่มีสัญญาณให้ขายเราก็ต้องกล้าถือนะครับถือไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมีสัญญาณขาย ในหุ้นขาลงเช่นกันนะครับถ้ามันลงลงลงอยู่จนยังไม่มีทิศทางว่ามันจะกลับทิศนะครับยังไม่มีทิศทางมันจะกลับตัวนะครับก็ยังไม่จำเป็นต้องเข้าซื้อนะครับรอให้มันมีสัญญาณกลับตัวหรือมี divergence ชัดๆและมีการกลับตัวอย่างชัดเจนค่อยเข้าซื้อนะฮะนี่เราต้องเชื่อสัญญาณนะครับ ข้อยี่สิบห้า นะฮะอย่าเพิ่งเพิ่มพอร์ตนะครับถ้าเรายังไม่ทำยังทำกำไรได้ไม่ได้อย่างสม่ำเสมอนะฮะ ตราบใดที่เรายังทำกำไรไม่ได้อย่างสม่ำเสมอก็คือยังขาดทุนบ้างยังกำไรบ้างยังไม่ต้องเงินมาเพิ่มนะ เพราะว่านั่นแสดงว่าเรายังไม่ชัดเจนในเรื่องกลยุทธ์ไม่ชัดเจนในเรื่องของวิธีการ ถ้าเราสามารถที่จะทำกำไรเพิ่มได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ สามารถที่จะเทรดและมีแต่กำไรนะฮะตอนนั้นเราถึงค่อยไปเพิ่มพอร์ตก็ยังไม่สายนะครับ การใช้เทคนิคเทคนิคการ zap นะครับ คือ short against port นะฮะก็คือ ในหุ้นขาขึ้นนะครับ หุ้นขาขึ้นจะเป็นอย่างนี้นะ ขึ้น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  เนี่ยถ้าเรายังไม่ชัดเจนนะครับ เราอย่า เรายังไม่เก่งนะครับ อย่าไปใช้เทคนิค zap ในขาขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณขายตรงนี้ แล้วจะมารอรับ ตรงนี้มันอาจจะไม่ลงมาก็ได้นะฮะมันอาจจะย่อนิดเดียวแล้วมันก็พุ่งเลย นะครับ ก็อาจจะทำให้เราต้องไปไล่ซื้อแพงนะฮะในขาขึ้นห้ามใช้เทคนิค zap นะครับ เทคนิค zap เนี่ยให้ใช้ในขาลง นั่นหมายความว่าราคาหุ้น มันเป็นอย่างนี้นะครับ กำลังลง นะครับ ให้เรารอขายที่แนวต้านนะครับ ขายเสร็จก็มารับที่แนวรับนะครับ ใช้เทคนิค zap ได้นะฮะ ยี่สิบเจ็ดแนวโน้มขาขึ้นให้ซื้อเป็นพีระมิดหงายนะครับ หมายความว่าไงพีระมิดหงาย พีระมิดหงายเป็นแบบนี้นะพีระมิดหงาย นั่นหมายความว่าในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ให้เราซื้อเยอะๆข้างล่างนะครับ สมมุติ ตรงนี้ซื้อเจ็ดสิบนะครับ ที่ราคาแถวนี้ ตรงนี้ ลงมาอีกซื้ออีกนะครับ ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วขึ้นมาแล้วย่อลงมาอีก แต่ไม่หลุด trend line นะครับ ซื้อตรงนี้เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะฮะ พีระมิดหงาย แต่ส่วนการขายนะครับ ให้ขายเป็นพีระมิดคว่ำ พีระมิดคว่ำเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ หุ้นมันขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ขึ้นขึ้น เวลาเราจะขายนะครับ จุดนี้ ให้ขายน้อยๆก่อนนะครับ สิบห้า ขึ้นไปอีก ขายอีกยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ไปขายที่จุดสูงสุด อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือเวลาขาขึ้นให้ขายเป็น พีระมิด หงาย แต่ตอนซื้อเนี่ยให้ซื้อเป็นเอ้ย ตอนขายขายพีระมิดคว่ำตอนซื้อซื้อแบบพีระมิดหงายนะครับ นี่คือเทคนิคการซื้อการขายในขาขึ้นนะครับ ข้อยี่สิบแปด สังเกตอารมณ์ตลาดนะครับ เมื่อคนส่วนใหญ่กลัวสุดขีดให้ซื้อหุ้นนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร คือทุกคนขายจนหมดแล้วนะครับ พอทุกคนขายจนหมดกลัวสุดขีดขายจนหมดเนี่ย เนี่ยจังหวะแบบ panic sell นะฮะ panic sell เนี่ย คนส่วนใหญ่ขายขายจนหมดนะฮะ มันเริ่มเด้งก็ให้เราเข้าซื้อนะครับ เข้าซื้อตอนเริ่มเด้ง นะครับ แต่เมื่อคนมั่นใจที่สุดสุดๆ ใครก็พูดว่าหุ้นตัวนี้มันดี ใครก็มั่นใจว่าหุ้นตัวนี้มันจะขึ้นนะครับ ให้เราขายหุ้นนะครับ การขายหุ้นช่วงที่คนมั่นใจเข้าซื้อเนี่ย จะทำให้เราได้หุ้นขายได้ราคาแพงขายง่ายนะครับ ในปริมาณที่ <coughs> เยอะๆนะครับ ขายแล้วได้ราคา ข้อยี่สิบเก้านะครับ ช่วงที่หุ้นกำลังวิ่งวิ่งขึ้นไปเนี่ยอย่าไล่ราคานะครับ หุ้นทุกตัวมันขึ้นมันต้องมีลงนะครับ ขึ้นแล้วมันต้องมีย่อนะฮะ วิธีการเข้าซื้อเทคนิคของหุ้นที่มันกำลังวิ่งขึ้นเนี่ยให้เรา ดูให้มันวิ่งให้สุดก่อนนะครับ อย่างเช่น นะครับหุ้นกำลังวิ่งขึ้นอยู่วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไป นะครับ ถ้าเราเจอมันตรงนี้แล้วมันกำลังขึ้นอยู่นะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเราเข้าไปไล่มันอาจจะเราเข้าไปซื้อปุ๊บมันอาจจะลงเลยก็ได้นะครับ ให้เรารอนะครับ ให้มันเด้งให้มันขึ้นไปจนสุดนะครับ พอมันขึ้นสุดนะครับถึงจุดจุดหนึ่ง มันจะเริ่มไม่วิ่งต่อแล้วนะครับ พอมันไม่วิ่งต่อมันเริ่มลง ถ้ามันย่อลงมานะครับ ให้เรารอซื้อที่ นะครับ เนี่ย ประมาณหกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการย่อนะฮะ ถ้าหนึ่งบาทเนี่ยมันย่อลงมาสัก หกสิบตังค์นะครับ ของการขึ้นเนี่ยเราก็รอจังหวะนั้นเข้าซื้อ พอมันเริ่มเด้งเราค่อยซื้อครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการเข้าซื้อแบบ ฟิโบนะฮะ ก็คือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รอเข้าซื้อจังหวะนี้เวลามันเด้ง เวลามันย่อนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าหุ้นที่มันขึ้นขึ้นขึ้นวิ่งวิ่งขึ้นดีๆ มันต้องย่ออยู่แล้วนะครับ และหุ้นที่จะไปต่อเนี่ยมันจะย่อไม่เกินนี้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขึ้นนะครับ ข้อสามสิบ อันนี้อธิบายไปแล้วนะครับ เย็นให้พอรอให้เป็น ถ้ายังไม่หลุด stop loss เนี่ยต้องกล้าถือนะครับ หุ้นทุกตัวมีเวลาของมันนะครับ มีรอบนะครับ ซื้อในราคาที่เรามั่นใจว่าเราได้เปรียบนะฮะ ซื้อที่ ราคาฐานนะครับ แล้วเราก็ถือรอนะฮะ ถึงรอบมันก็จะวิ่งเองนั่นแหละนะฮะ หุ้นดีไม่ดีนะครับ ไม่ได้วัดที่ชื่อเสียง ไม่ได้วัดที่ขนาดหุ้นนะครับ แต่วัดที่ว่าซื้อแล้วเนี่ยราคามันต้องขึ้นนะ ถ้ามันขึ้นถือว่าดีหมดนะครับ ข้อสามสิบสองนะครับ จงรักกำไรนะครับ อย่ารักหุ้น อย่ามีอารมณ์เวลาเราซื้อหุ้นนะ ไม่ใช่ผูกพันกันมานานซื้อขายทีไรก็ได้กำไรทุกที รอบนี้ให้อภัยมันหน่อยซื้อวะ ซื้อไว้ถ้ามันลงก็ถือถือไปอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่เอานะฮะ ก็ ห้ามรักหุ้นนะครับ ให้รักกำไรนะครับ กำไรก็ต้องขาย ถ้ามันจะลงนะครับ ก็ปล่อยให้มันลงไป อยู่ด้วยกันเฉพาะขาขึ้นนะฮะ ร่วมเฉพาะขาขึ้นขาลงก็ทางใครทางมันนะฮะ อย่าถือหุ้นขาลงนะครับ ถือหุ้นขาลงนี่เสียสุขภาพจิตนะครับ และเสียเงินด้วยนะฮะ ข้อสามสิบสาม ไม่ขายไม่ขาดทุนไม่มีจริงฉันใดนะครับ คนที่กำไรเยอะๆ มีเปอร์เซ็นต์บวกเยอะๆ แล้วไม่ขาย ก็ไม่เรียกว่ากำไรฉันนั้นนะ บางคนเห็นแต่กำไร เห็นแต่กำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็แบบถืออยู่กำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ลวงตาหลอกตัวเองเงี้ย พอร์ตก็ไม่โตสักที มีหุ้นที่แบบ ถือมาชาติหนึ่งแล้วนะฮะ กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถืออยู่นั่นนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ดีใจ หุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าคุณได้อะไรจากไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณถือมาเป็นปีนั้น แล้วมันก็กำไรเท่าเดิมเนี่ย คุณไม่ได้อะไรเลยนะ ทั้งๆที่ถ้าคุณขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว แล้วคุณก็เอามาทบเนี่ย คุณก็จะได้กำไรมากขึ้นด้วยการเอาเงินจากคุณมี หนึ่งร้อย บาทใช่ไหม มีหนึ่งร้อยบาท แล้วมันขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมแล้วคุณถือมาแบบเนี้ยสองปีแล้ว คุณก็ได้ร้อยห้าสิบบาทเท่าเดิมแต่อีกคนอีกคนนึง พอมันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันขาย ขายได้ร้อยห้าสิบแล้วก็ไปซื้อหุ้นตัวใหม่ ก็ได้กำไรอีกเป็นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยแล้วขายออกมาซื้อหุ้นตัวใหม่ปรากฏว่าสองปีเท่ากันไอ้คนที่มันถือมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตนะ จากเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็คือได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะ ส่วนไอ้คนที่มันขายไปแปดสิบแปดรอบเนี่ย พอร์ตมันเป็น หนึ่งพัน แล้ว เพราะว่าการเติบโตของพอร์ตมันเกิดจากการขายออกมาแล้วก็ไปทบเกิด cash flow แล้วทำให้เกิดการเติบโตของพอร์ตนะ คุณอย่าไปหลงคิดว่าเฮ้ยคุณถือกำไรเยอะๆแล้วคุณจะแบบได้เงินเยอะนะไม่ใช่นะ คุณอย่าไปหลงแบบเสพติดกำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะตราบใดที่คุณยังไม่ขายไม่เรียกกำไรนะครับและตราบใดที่มันยังไม่แปลงมาเป็น realize มันก็ไม่ใช่กำไรจริงๆนะมันคือกำไรหลอกๆภาพลวงตานะ อย่าไปติดกับดักว่ากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำไร หนึ่งร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วมันจะทำให้พอร์ตคุณโตนะฮะไอ้คนที่พอร์ตไม่โตเนี่ยเพราะว่าคุณไม่ขายไงคุณกำไรแล้วคุณก็ไม่ขายแล้วคุณก็มาขายตอนที่มัน ตอนที่มันมันขาดทุนหรือว่ากำไรน้อยอ่ะมันจะโตได้ไงอะฮะนะนี่ก็เป็นแนวคิดนะครับ อ่ะจบไปแล้วครับในส่วนของ